สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะนะครับก็มีหนึ่งเรื่องมาอัปเดตกันครับสำหรับผู้สูงอายุครับที่อยากจะขอรับการช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับสามารถที่จะขอรับในเรื่องของการช่วยเหลือครั้งนี้ได้สูงสุดเนี่ย สี่หมื่น บาทเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดแล้วก็วิธีการกันนิดนึงว่าเราจะขอรับการช่วยเหลืออย่างไรและที่สำคัญครับผมมีเงื่อนไขรูปแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มจากเงื่อนไขผู้สูงอายุนะครับที่ขอรับการช่วยเหลือปรับปรุง ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับได้สูงสุด สี่หมื่น บาท กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดให้ผู้สูงอายุขอรับการช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยได้สูงสุด สี่หมื่น บาทครับโดยผู้สูงอายุจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะะเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับคุณสมบัติผู้สูงอายุนะครับที่ต้องการขอรับเงินสงเคราะห์ซึ่งจะต้องมีฐานะยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอครับที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีพของผู้สูงอายุกรณีที่อยู่อาศัยนะครับและหรือที่ดินนะที่ตั้งของนะครับที่อยู่อาศัยไม่ได้เป็นของนะครับผู้สูงอายุหรือทายาทต้องอาศัยอยู่จริงครับไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและได้รับการยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ ให้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมยื่นนะครับก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านหนังสือยินยอมให้ปรับปรุงบ้านนะครับ สถานที่ยื่นคำขอนะครับก็จะมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะที่เรียกว่าพม.จังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดนะนะครับ หรือนะครับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุวงเล็บสพสนะครับหรือนะครับผมสามารถยื่นได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลเทศบาลเมือง เทศบาลนครเมืองพัทยาเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะ ดำเนินการยื่นได้นะครับทางนี้ครับสามารถติดตามข่าวสารกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับซึ่งเดี๋ยวมีเว็บไซต์ทิ้งให้นะนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก อ่านี่ก็สามารถโทรไปสอบถามหรือว่าติดตามนะครับรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับในส่วนของแบบฟอร์มเนี่ยนะครับในเรื่องของคำขอ ให้มีการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุนะก็การกรอกไม่ยากนะครับเรามาดูกันนิดหนึ่งนะนะครับ หน้าตาแบบฟอร์มครับผมก็จะมีนะครับด้านบนก็เขียนคำว่า คำขอให้มีการปรับปรุงหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อนะฮะเราก็เลือกนะว่านะครับเป็นนายนางนางสาวนะครับชื่ออะไรเราก็เขียนไป นามสกุลอะไรนะครับกรอกใส่นะอายุเท่าไหร่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมนะอาชีพมีไหมรายได้มีหรือเปล่านะนี่คือข้อที่หนึ่งนะนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยนะครับผมที่อยู่อาศัยปัจจุบันบ้านเลขที่ถนนตำบลอำเภอจังหวัดเบอร์โทรศัพท์ก็กรอกใส่นะนะครับมีสมาชิกในครอบครัวหรือไม่นะครับถ้ามีนะก็กรอกเขาก็จะมีช่อง นะครับผมนะคนที่หนึ่งชื่อสกุลอายุอาชีพการศึกษาสุขภาพรายได้ต่อเดือนนะครับแล้วก็หมายเหตุอันนี้ก็สามารถกรอกใส่ตรงนี้ได้นะครับ ข้อที่สี่ครับลักษณะที่อยู่อาศัยนะครับผมนะเป็นแบบของตนเองหรือเปล่าถ้าใช่ก็ติ๊กนะครับวงกลมข้างหน้าของตนเองหรือว่าอาศัยผู้อื่นอยู่นะครับผมก็จะติ๊กนะครับตรงนี้ สภาพบ้านที่ต้องการปรับปรุงครับก็จะมีพื้นบ้านอาคารบันได ฝาบ้านห้องน้ำประตูหน้าต่างระบบไฟวงเล็บสวิตช์ไฟปลั๊กไฟสายไฟนี้ก็ต้องดูว่าเราเราต้องการส่วนไหนอย่างไรเนาะนะครับผมนะห้องน้ำหรือเปล่าห้องสุขาระเบียงชานบ้านหรือว่าอื่นๆก็ว่ากันนะอ่านี่คือลักษณะที่อยู่อาศัยที่เราต้องการปรับปรุงนะครับ ข้อที่ห้าครับลักษณะของการครอบครองที่ดินเนี่ยนะครับเป็นที่ดินของตนเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ดินนะครับเช่าเนาะเช่าจากไหนนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องเลือกนะครับตรงนี้อาจจะให้บุตรหลานนะครับหรือว่าญาติทำการกรอกข้อมูลให้เนาะเพราะว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไม่สามารถดำเนินการเขียนได้ก็ต้องให้นะครับในเรื่องของนะครับญาติทำการกรอกข้อมูลแทนนะครับ ลงชื่อนะครับผู้ยื่นคำขอนะท่านก็จะต้องกรอกข้อมูลนะครับใส่นะครับชื่อเนาะนามสกุลของเราแล้วก็วันที่ที่เราดำเนินการกรอกข้อมูลนั้นนะครับเสร็จแล้วส่วนด้านล่างก็จะเป็นความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่นะครับผมนะว่าเขาเห็นควรให้ความช่วยเหลือไหมหรือเห็นควรให้ความช่วยเหลือนะครับอย่างด่วนนะครับหรือไม่ควรให้การปรับปรุงซ่อมแซมเนื่องจากอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการนะครับผมระบุตรงนี้เอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดแบบฟอร์มที่ท่านต้องกรอกหรือขอความนะครับผมอนุเคราะห์ในการช่วยเหลือในครั้งนี้เกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยซึ่งก็ได้สูงสุดเนี่ย สี่หมื่น บาทในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุนะครับให้เหมาะสมและปลอดภัยนะครับเอกสารตามที่บอกไป นะครับรวมไปถึงสถานที่ยื่นคำขอนะครับแล้วก็คุณสมบัติอ่ะอันนี้ก็ครบจบอยู่ที่นี่นะครับก็น่าจะดำเนินการได้ตามรายละเอียดที่แบ่งปันไปนะครับผมเดี๋ยวไงเว็บไซต์นะเอาไว้ให้นะครับใต้คลิปนะหรือจะโทรหาเจ้าหน้าที่นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก่อนก็ได้เพื่ออยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นภาพประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ